สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารเศรษฐกิจนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม ในวันนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันก็ฝากประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะกดคลิกดูรายละเอียดแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market จะเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และในส่วนของ Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใครสนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ นักลงทุนเรามาดูข่าวสารการอัปเดตสถานการณ์ที่อัฟกานิสถานกันก่อนนะครับ ล่าสุดแล้วก็มีนักลงทุนเนี่ยส่งบทความมาให้ผมนะครับ ซึ่งเป็น เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้มาจากเพจ Bank of Thailand นะครับ เกี่ยวกับประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกลุ่มตาลิบันนะครับ ทุกท่าน ผมเองก็อยากจะทราบเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ทำไมตอนแรกนะครับ หลังจากที่ตาลิบันยึดครองอัฟกานิสถานได้สำเร็จเนี่ยทางการจีนนะฮะก็ออกมาแสดงความเป็นมิตรไมตรีกับกลุ่มตาลิบันนะครับทางหน้าของเพจนะครับมีการลงบทความที่ค่อนข้างยาวเลยในหัวข้อจีนกับขุมทรัพย์ลิเธียมและ Rare Earth ในอัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานมีแหล่งลิเธียมและ Rare Earth นะครับที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งหลังตาลิบันยึดครองประเทศ แร่สำคัญเหล่านี้จะตกเป็นของจีนที่ผูกมิตรกันเรียบร้อยแล้วหรือไม่ หลังจากเข้ายึดกรุงคาบูเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมากลุ่มตาลิบันไม่เพียงแต่โค่นอำนาจในรัฐบาลอัฟกานิสถานเท่านั้น พวกเขายังมีสิทธิ์ที่จะควบคุมการเข้าถึงแหล่งแร่ธรรมชาติขนาดใหญ่ รวมทั้งแร่ rare earth ที่กำลังเป็นที่ต้องการของหลายประเทศ และอาจเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของอัฟกานิสถานที่ยังต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากนานาชาติอยู่เมื่อปี สองพันสิบ นะครับ นักธรณีวิทยาและเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ค้นพบแหล่งแร่ปริมาณมหาศาล ทั้งเหล็ก ทองคำ ทองแดง ลิเธียม และ rare earth นะครับ มูลค่ากว่า หนึ่งถึงสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมากพอที่จะทำให้ประเทศที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามมานานหลายทศวรรษ กลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกแร่รายสำคัญของโลกเลยทีเดียวและมากพอที่เอกสารภายในของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐถึงกับเรียกอัฟกานิสถานว่าเป็นซาอุดิอาระเบียแห่งลิเธียม โดยเปรียบเทียบกับแหล่งน้ำมันของซาอุดิอาระเบียที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันหมด ยุคนี้นะครับผมแร่ลิเธียมเนี่ยแล้วก็ rare earth นะครับเป็นที่ต้องการในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและสมาร์ทโฟนไปจนถึงอุปกรณ์ล้ำสมัยทางการทหารและเรือดำน้ำข้อมูลขององค์กรพลังงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อี เอ นะครับมีการระบุว่าภายในปี สองพั พันสี่สิบ ความต้องการลิเธียมทั่วโลกเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงนะครับจากความต้องการเดิมในปี สองพันยี่สิบ กว่า สี่สิบ เท่าตัวเลยทีเดียว ความต้องการในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตัน เช่นเดียวกันกับทองแดงโคบอลต์และก็แร่อื่นๆที่อัฟกานิสถานมีอยู่มหาศาล ทว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแหล่งแร่สำคัญพวกนี้แทบจะไม่ถูกแตะต้องเลย ทั้งจากรัฐบาลอัฟกานิสถานและจากสหรัฐ ทั้งๆที่ตอนที่สหรัฐประกาศว่าเจอแร่พวกนี้ ใครๆก็คิดว่าส้มจะหล่นใส่สหรัฐแล้ว โดยเฉพาะ rare earth นะครับที่กลายเป็นของหายากและเป็นสินค้าสำคัญของสหรัฐและเมื่อเราย้อนกลับไปดูพฤติกรรมเก่าๆของสหรัฐแล้วเนี่ยการใช้ข้ออ้างต่างๆในการกำจัดนะครับผมอย่างสมัยก่อนก็จะมีประเด็นของการเข้าไปดูดน้ำมันในประเทศอิรักนะครับที่สหรัฐเนี่ยไปกำจัดนายซัดดัมฮุสเซนแล้วนะครับที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มผู้ก่อการไม่สงบนี้นะครับ มันก็ดูเหมือนเนี่ยจะไม่จะมีความแบบว่าจะไม่ค่อยมีเหตุผลเลยที่มันจะเป็นไปไม่ได้นะครับทุกท่านที่สหรัฐเนี่ยจะปล่อยให้ขุมทรัพย์อันมหาศาลเนี่ยหลุดมือไปแต่วันนี้สหรัฐกลับตัดบัวแบบไม่เหลือเยื่อใยด้วยการถอนกองกำลังออกจากอัฟกานิสถานหลังจากคุมอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีด้วยกันคำถามที่เราจะต้องตั้งก็คือว่าแล้วทำไมสหรัฐเนี่ยถึงยอมถอยทั้งๆที่มีของดีซึ่งเป็นที่ต้องการอยู่ในขณะนี้ทางด้านของนักวิเคราะห์นะครับเขาก็มองกันว่าอาจจะเกิดจากการที่รัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยไม่มีเอกภาพแถมยังคอร์รัปชันกันจนเป็นที่เอื่อมระอาจึงตั้งเหมืองไม่ได้หากตั้งได้ก็อาจจะถูกกลุ่มตาลิบันเข้าไปถล่มอยู่ดีเพราะว่าแหล่งแร่บางแหล่งเนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่กลุ่มตาลิบันปกครองอยู่นอกจากนี้กลุ่มตาลิบันยังลักลอบทำเหมืองแร่โดยเฉพาะแร่นะครับลาพิสลาซูลีซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่นำมาใช้ในการก่อการราวปีละสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐน่าจะไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่มย่ามนะครับกับแหล่งรายได้ง่ายๆกรณีดังกล่าวนี้นะครับไม่ต่างจากช่วงที่สหภาพโซเวียตเข้ามายึดอัฟกานิสถานรัสเซียเนี่ยอุตส่าห์วางโครงการเพื่อจะเข้าควบคุมแหล่งก๊าซธรรมชาติของอัฟกานิสถานอย่างดิบดีแต่ก็ต้องพับโครงการเก็บไปหลังจากที่กลุ่มตาลิบันเข้ามาควบคุมอัฟกานิสถานครับนอกจากนี้ยังคงมีความท้าทายในเรื่องของการทำเหมืองแร่ในอัฟกานิสถานอีกนั่นก็คือการขาดโครงสร้างพื้นฐานในการทำเหมืองรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนนรางรถไฟและก็โรงงานผลิตไฟฟ้าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับจากการที่นักลงทุนจีนเนี่ยต้องขนเงินไปทิ้งกับการทำเหมืองทองแดงในอัฟกานิสถานถึง สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี สองพันเจ็ด แต่ก็ไม่สามารถผลิตอะไรได้เลยเนื่องจากเจอปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ว่านี้ โดยรวมก็คือสภาพบ้านเมืองของอัฟกานิสถานนะครับไม่เอื้อต่อการทำเหมืองของสหรัฐผิดกับแหล่งน้ำมันของอิรักที่อิรักเนี่ยรัฐบาลมีความเป็นเอกภาพในระดับหนึ่งที่สำคัญคือมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอยู่แล้วและเมื่อสหรัฐเข้าไปเนี่ยก็สามารถดูดน้ำมันได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเพิ่มเติมแต่วันนี้ครับกลุ่มตาลิบันเนี่ยที่ควบคุมอัฟกานิสถานได้ทั้งประเทศแล้วเนี่ยการสร้างเหมืองก็จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะว่ากลุ่มตาลิบันเองก็ต้องการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุนของต่างชาติด้วยและก็ดูเหมือนว่าตาลิบันจะหมายตาประเทศจีนไว้แล้วเพราะการพบกันของนายหวังอี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เมืองเทียนจินนายมุลเลาะห์อับดุลคานีบาราดานะครับบุคคลระดับสูงของตาลิบันเนี่ยได้เกริ่นเอาไว้ว่าตาลิบันหวังว่าจีนจะมีบทบาทมากขึ้นในการฟื้นฟูและพัฒนาประเทศเศรษฐกิจนะครับของอัฟกานิสถานหากเป็นเช่นนี้ก็จะเข้าทางจีนเลยในเมื่อจีนต้องการแร่แล้วก็อัฟกานิสถานก็มีแร่การเปลี่ยนพันธมิตรอย่างจีนให้เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของตาลิบันแล้วก็ประเทศจีนด้วยนะครับนี่ก็คือข่าวสารนะครับที่เรานำมาอัปเดตกันนักทุนครับทีนี้เราไปดูประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างดีกว่าครับล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับมีการรายงานเข้ามานะครับว่าผู้ว่าการรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกแล้วแม้ว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ตามปัจจุบันนี้กำลังเข้ารับการกักตัวแล้วก็ตรวจเชื้ออยู่นะครับสำนักผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเปิดเผยว่านายเกรกแอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสนะครับมีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกแม้ว่าเขาได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ตามท่านผู้ว่าแอบบอตนะครับมีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ว่าได้รับวัคซีนครบโดสแล้วและในขณะนี้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงดีไม่มีอาการของโรคแต่อย่างใดท่านผู้ว่าแอบบอตจะเข้ารับการกักตัวที่แมนชั่นซึ่งจัดไว้สำหรับผู้ว่าการรัฐและจะยังคงให้การตรวจเชื้อรายวันแถลงการของสำนักงานผู้ว่าการรัฐเท็กซัสนะครับโดยเปิดเผยเพิ่มเติมว่านายแอบบอตได้รับการรักษาด้วยแอนติบอดีนะครับโมโนโคลนอลนะครับของบริษัท Regeneron ส่วนนางเซลิเซียแอบบอตนะครับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของรัฐเท็กซัสเนี่ยมีผลตรวจเชื้อโควิดเป็นลบซึ่งก็คือยังไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองครับทางด้านของเนี่ยภาพรวมสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องบอกกับนักลงทุนว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้รายงานล่าสุดนะครับที่มีการบันทึกโดยเว็บ worldometers ดอท คอม นะครับก็มีการสำรวจมาพบว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมากถึง หนึ่งแสน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด ราย แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตมีการปรับตัวสูงขึ้นกระโดดขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว จาก สอง วันก่อนหน้านี้นะครับ สามร้อยแปดสิบแปด ราย คือจำนวนยอดผู้เสียชีวิต เมื่อวานนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เด้งขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย ยังไงสถานการณ์ก็ต้องจับตาดูนะฮะ วันนี้นิวซีแลนด์ก็มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาจากเมื่อวานนี้หนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นประมาณ เจ็ด รายด้วยกัน จับตาดูกันต่อไปครับ ต้องบอกไว้เลยว่าสกุลเงินนิวซีแลนด์ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฮะ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารเศรษฐกิจทั้งหมดครับ สวัสดีครับ